เดี๋ยวผมขอวาง
มอไซค์พ่วงข้างลงไปหนึ่งคันนะครับ
เดี๋ยวผมขอวางรูทแป๊บหนึ่งพี่ตรงนี้รู้สึกว่ามัน
ยกขอเพลงก็เล้าหน่อยนะพี่ บางระจันบางระจัน
ขอเพลงเราเล่าด้วย ขอกากบาทอันเดียวพอกัน
ตรงยาวๆมานะครับเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงยาวๆมาเลย
ฝั่งนู้น กากบาททีเดียวพอเผื่อแม่งเลี้ยว ตรงไหนดี ตรงไหนดีวะ
นั่นแหละ
ตรงนี้
ต้นไม้น่ะขวามือ
ตรงนี้เนาะ โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โหลงไปลิ่มเลย ผมว่าเครื่องเครื่องปักเลย
วักวักวักมันอยู่มันอยู่เมนูไหนวะ
นะครับเราถึง
พิมพ์คำว่าวักวัก
วัก
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ไปเราไปรอตรงศาลพระภูมิไปเลยไปไป จุดจุดแยกคือตรงศาลพระภูมิ
เดี๋ยวเราจุดแยกศาลพระภูมินะครับ
เข้าไปคงไม่มีคลื่นไม่คลื่นไม่มีคลื่นก็จบละ
ไปเลยพี่ฮอป ไปสิครับไปดิครับไปดิครับโอ้ย ไปดิครับไปพี่บอลอยากจะขึ้นมา มาดิมาดิ เฮ้ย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 เอาแต่ไอ้ชิบหายอ่ะเฮ้ย ว้าวเฮ้ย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 รถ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  รถรถเฮียเฮียเฮียแล้วว้าว โอ้ย ว้าว โอ้ย เฮ้ยอ่ะ เออ มาดิ กำลังมันเลย ใช่ไหม มีปรับแท็กด้วย พี่สูบลมแน่นไหม
ไม่รู้เขาเติมบอกให้ยี่แปดอ่ะ
ใกล้ๆกันนะพี่
อืมบอกเติมให้ยี่แปด
ใกล้กันไหม
ไม่ไม่ดู
ใกล้ๆกันกำลังดี
ล้มเหรอ
ชกผมไปแล้ว
เฮ้ยปกติปกติแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้เสียงเอสเสียงเอส
เฮ้ยเสียงเอส
เสียงเอสเสียงเอสเอสเอสน่าเห็นไหม
เอสเอส
มาแล้วเหรอ
เอสยี่สิบสองไม่มีหรอก
เออไม่มี
ไม่มีหรอกเสียงอะไรจะดังกว่านี้
เออ
เอ้ย
ไปแล้วว่ะ
เสียงเอสเอส
เอสเอสเอส
พี่โมยิ้มเลยอ่ะ
ขอขอกล้องขอกล้องขอกล้องไปไปไปสามคนเลยไป
พี่โมบอกกูหลุดพ้นแล้วเอสยี่สิบสอง
สามคนเลยเหรอ
เออสามคนเดี๋ยวแข่งอสลอไปด้วยไป
ไปไหน
ไปไปไปดิไปดิไล่ไล่เดี๋ยวไล่ตูดกันทำคอนเทนต์เฉยๆไปทำ
ไม่ทำทำคลิปเฉย
นี่ไงพี่โจ๊ะ ฮะ ว่า
ๆทำคอนเทนต์เฉย
ไปไป
โอ้
วันวันนำไปก่อนเดี๋ยวตามไป
โดนแค่ดีไซน์เนี่ย
ไป ไป เอาแล้วเว้ย ตามบอลซาแล้วเว้ยเอ้ยบอลไป บอลไป อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดพี่อย่าหยุด โอ้ยมันอยู่ไหนวะมันไปแอบอยู่ไหนเมื่อกี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายเลยบอล เฮ้ยเฮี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 ย เจ็บไหมบอลเจ็บเลยทีนี้ บอลเจ็บระวังระวังแป๊บนึงแป๊บนึง กล้องหาย บอลเจ็บระวังแป๊บนึงแป๊บนึง
ตายแล้ว ตายแล้ว
มีไวเกิน
เจ็บเปล่า
เจ็บเจ็บเจ็บ จุกจุกนอนก่อนนอนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนจุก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 
วิ่งเลยน่าจะสะดุดตอนนั้น
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดเลย
ไปพักก่อนพักก่อนเจ็บเจ็บเจ็บกิ้งกิ้งอย่างแรงเลย
ตีธงแดงตีธงแดง
ไปนะนั่งกันนั่งกันให้หายจุกก่อน
ขาดเลยเหรอ
ดีดีดีที่มีไอ้นี่ช่วย
อุ้ย
พักก่อนพักก่อนกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่กล้องอยู่ มันหินหินหิน พักก่อนพักก่อนมันพักก่อน
เป็นไรเปล่า
ไม่ไม่
พักก่อน
เป็นไรเปล่า
เจ็บเปล่า
จุกจุก
แล้วรองเท้าพี่ไปไหนอ่ะ
ปิดดัง ปิดดัง
โอ้เห็นเป็นภาพสโลโมเลยว่ะ
บอลปิดปิดดัง
อุ้ยเป็นรอยเลยเหรอ
ไหน เป็นรอย
ไม่ไม่พี่เจ็บหัวเข่าเจ็บขาอะไรอย่างงี้ไหม
นี่ยังดีมีกาดไง
ถ่ายคลิปไปด้วยสิใช่ไหม
นี่ไงไหมเนี่ย
ถ่ายคลิปไปด้วย
เครื่องลอยไม่พอผมก็ชนเครื่องด้วยเมื่อกี้
คอนเทนต์คอนเทนต์
ศพแรกผ่านไป
ไม่รู้เป็นหรือยังนะไม่รู้เป็นหรือยัง
นี่ขาดเลยเหรอกางเกงอ่ะ
การ
คือถ่ายไปด้วยถ่ายไปมองปุ๊บ คือนี่จะต้องเป็นคนที่ทักษะสูงนะถึงจะถ่ายไปด้วยกีบได้บอกแล้วอย่าใส่มะม่วง
ได้ไหม เอาพี่บอลไม่ใส่ถุงมือเหรอ โอ้จริงจริงน่าใส่
หัวอะไรเลย
จริง
รองเท้าไปไหนรองเท้า รองเท้าอยู่นี่ล้ออยู่นู่น
โย
ผมห่วงรองเท้าพี่มากเลย
เปิดไฟ
บอกไปนู่นบอก ห้าวอย่าห้าวแบตมันเหลือแต่นี่คือภาพมันสวย
พอก่อนพอก่อนพอก่อนแค่คอนเทนต์เฉยๆทำคอนเทนต์เฉยๆ ทำคอนเทนต์ไม่รู้มันปิดหรือยังมัน มันปิดไหม หรือมันยังอยู่ยังอยู่ใช่ไหม
เบาๆนะโทนเบาๆเบาๆหน่อยนะ
ลมรถเลยครับลมรถหน่อยหรือเขาจะดูเราก็ไม่รู้นะ บอล ดีขึ้นเลยใช่ไหมดีขึ้นไหมมีชุดปฐมพยาบาลไหมมีมีอยู่นะเออ อ่า ไม่ไม่ได้เจ็บไม่อะไรมากก็ ไอ้นั่นอยู่ในอยู่ในปักกี้ได้อีกอันหนึ่ง ช้ำในช้ำใน
อุ้ยเรือเสื้อ
ฮะ
ได้เบิกได้เบิกเสื้อใหม่
เบิกเสื้อใหม่ ได้
ต้องเบิกเสื้อใหม่เลย
รู้เปล่าไอ้ตัวเล็กรู้เปล่าว่าอันนี้คือผลงานของเรา รู้เปล่า
น้องไม่สนใจ
รู้ไหม
เยอะเลยค่ะ
หลบหลบรถเลยลูกหลบรถเลยลูกไปนู่นไปนู่นไปนู่น แอบนู่นแอบนู่น
อย่างเงี้ย
เออเป็นอย่างนี้แหละ
พี่บอลล้มพี่บอลล้ม
ฮะ
พี่บอลไหวไหม
ท่าเดียวกับพี่โอ๊ตรอบที่แล้วเลยอ่ะ
ไหวไหมพี่บอล
ไหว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  ท่าเดียวกับพี่เลยอ่ะ
ค่อยๆขี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่ได้เอายามาด้วย
รถบักกี้มีมีมียา
น้ำเปล่าน้ำเปล่าล้างก่อนนะโอ๊ต
โอ้รถเมื่อกี้มียาแต่ไม่ได้ตามเรามา
ไม่ได้ตาม
เขาตาม จี พี เอส ลูกเขามา
ยกสูงบีบเลยบีบ
นี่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 พี่ออฟบี้ครับ
เอาผ้านี่ทา
เอานนพี่ออฟบี้เขาเอามามีอะไรต้องใช้ไหม
มีนี่เราแล้วก็เอานี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเลยเก็บหนักกว่าเดิมอีก
เก็บเก็บเก็บวันนี้
รอบรอบ
เก็บไปเลย
รอบๆนะอย่าโดนแผล
ขี่ปลอดภัยเฮียบอกแล้วไม่เชื่อ
รอบๆอย่าโดนแผล
นี่เห็นเหรอวันที่ไหนบอกเอาปลอดภัยปลอดภัยไปเลย
ไม่ไม่เจ็บไม่ไม่ไม่เจ็บไม่จำ
เออจะได้รู้ความรู้สึกกูอย่างเงี้ย
ความรู้สึกกู
ไม่เจ็บไม่เอาเลย
กูลุกขึ้นมาดิ
เจ็บถลอกถลอกมา
เหรอ
เออเนี่ยมาแล้วยายามาแล้วอันนี้นี่นี่อันนี้อะไรนี่นี่
แต่ตอนนี้มีแล้วมีอยู่
ใส่แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะทำแผลไหม
ยาแก้ปวดไม่ได้เอามาอยู่ในรถนะเนาะปักกี้ปักกี้ไม่ได้ตามมาตามมาทีหลังโอ้ยเสียดาย
แล้วลองมันลงน้ำถึงแล้วลองไปขับ เออ
อะไรคันไหนคันไหน
ต้องนั่น น้องนั่น หลบไม่รู้จะหลบยังไงแม่งอย่าง
เฮ้ยพี่เวียนโอ้ พี่เวียน สุดยอดเลยพี่เวียนสุดยอดเลยพี่ พี่เออเรียกเรียก
มานะครับ
รถบักกี้ไปไหนวะ
ไอ้น้องกับสกูตเตอร์
รถปักกี้
นี่ไหนไปรับวิทยาหน่อยดิ
ไม่มันลื่นมันลื่นกว่าปกติพอเห็นไหลพอเห็นเพื่อนลื่นแล้วเราจะเหวอไง แต่จริงๆเราอาจจะไปได้ก็ได้ไงถ้าเราเป็นคนแรก แต่เราเห็นเพื่อนลื่นไง
พี่เวทพี่เวทต่อเว้ย พี่เวทห้ามไปก่อนนะพี่นะหลงทางนะพี่นะ พี่ เฮ้ยเฮ้ยมันตรงนี้ก็ต้องเลี้ยวนะพี่ชายตรงนั้นไม่ได้ไปตรงนะ
ดูว่าทดสอบเครื่องหมายเราชัดได้
ตรงนั้นไม่ได้นะตรงนั้น
ดูสภาพไตฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครตามพี่วิทย์วะ
ไม่มีใครไปกับแกเลยนะ
ไม่ตรงนั้นไม่ไม่ได้ไปตรงนั้นจะต้องเลี้ยวแล้ว อาจจะต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายแล้ว ชิบหายแล้ว
ถูกไหมถูกไหม
ไม่ถูก ใครตามใครตามพี่วิทย์ใครตามพี่วิทย์ไปเลย
เนี่ยกลับวนกลับก่อนนะ
แกมีฮะ
วนกลับก่อน กลัวแบบมันไม่พอแล้วจะลำบาก
เฮ้ยไม่มันมีมันจะไปทางนึงเดี๋ยวจะมีทางกลับ
เอาวนกลับเหรอ
เออมันจะเป็นวนเดี๋ยว
มันจะเป็นทาง
ถึง
วนว่าทางอะไร
ทางแบบนี้
แล้วผมจะไปถูกไหมอะ ตรงอย่างเดียว
มันมันมันตรงอย่างเดียวแล้วจะถึงมันจะมีลูกศรสีแดงให้เลี้ยวตรงนั้นตรงพอดีเลย อ่าถูก
มันเปิด จี พี เอส จะมองเห็น
ตรงนั้นไม่รู้จะจะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวกลับตรงนู้นดีกว่าสะดวกกว่าเดี๋ยววนไปนี่เดี๋ยวจะถึง
กี่กิโลครับ
อีกไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ทางเก่าไงผมจะหลงก็ดิ
เฮ้ยมันมีลูกศรนะ
มีลูกมีลูกศรยังไง
ลูกศรสีแดงเงี้ย
โอเคไปทำไว้เหรอ
อ่าใช่ เดี๋ยวจะบอก
ได้
เออเดี๋ยวจะบอก
กี่กิโล
ฮะ
ถ้าไปถึงตรงนั้นแล้ววนกลับมันประมาณกี่โล
ก็อยู่ไล่ๆเรียกกันเนี่ยทางไปนี้ดีกว่ากระเทือนมาแล้วเออวนกลับวนดีกว่าวนลูปดีกว่า ใครตามพี่วิทย์ยังปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ถือกล้องมองไง
ฝากไปตามพี่วิทย์แป๊บนึงแกขี่รถเตลิดไป บอกกลับมาก่อนเพราะว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ตรงสารภูมิต้องเลี้ยวซ้ายแกไปตามลูกศรเฉยเลยแก แกเมา เมาแกไปตรงเฉยบอกมันต้องเลี้ยวตรงเนี้ย
พี่ฮอปมาด้วยอ่ะผมมาอุ่นใจ
เฮ้ย
แก๊ปไม่ดู
ไอ้ปงไอ้ปง
คนไหนนะ ทำไมอ่ะ
ปกติเราต้องกินแอลกอฮอล์แต่วันนี้เราทาบอ
ใช่ใช่ปกติกินอย่างเดียว
อะไร
หยุด
พี่ดูอันนี้เนี่ยโคตรดี
เจ็บเจ็บอยู่
แดง
ช่วยเลยอ่ะ